สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องสาวหม่อง Channel ค่ะ กับบรรยากาศป่าใหม่คือเก่าแล้วค่ะ นี่ป่าใหม่มื้อนี้พิกัดกับป่าแถวแถวบ้านเด้อค่ะ บ่ได้ขึ้นโคกขึ้นเขาเด้อค่ะ ก็เลยสิพามาเลาะหาเบิ่งพี่น้องว่าเห็ดแดงออกเนาะค่ะ สิได้เห็ดอีหยังแน่ หมานบ่หมานก็เป็นกำลังใจให้สาวหม่องนำแน่เด้อพี่น้อง ไป ไปลุ้นไปชมนำกันเลยค่ะ สาวหม่องเห็นแล้วดอกหนึ่ง แต่ว่าก็เก็บมาก่อนหน้านี้แล้วค่ะ สาวหม่องก็เก็บมาก่อนหน้านี้แล้วพี่น้อง แต่ว่ามันย่านบ่ออกเนาะค่ะ นี่ได้เห็ดแดงก็ได้หลายเติบอยู่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ ได้พอได้อันแกงหน่อยนึงค่ะ ก่อนหน้านี้สาวหม่องก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ ก็เก็บมาเก็บมาว่ามันเห็ดบ่ออก บัดนี้พอได้สาวหม่องก็เลยถ่ายให้เบิ่งค่ะ ไปรับชมนำกันค่ะ อุ้ยทุกคนเบิ่ง เห็ดถ่านออก มาพ้อเห็ดดำค่ะ เห็ดถ่านออกเสย ผู้เพิ่นได้แต่เห็ดแดงเด้ บ่ได้เห็ดดำเด้ค่ะ แต่สาวหม่องย่างมาพ้อเห็ดถ่าน เห็ดถ่านกำลังออกค่ะ นี่ค่ะ ออกหมู่บ่ใหญ่ปานใด แต่ว่าค่ะ อู้ ออกอยู่ในฮูก็มีค่ะ สิประมาณนี้ละพี่น้อง เดี๋ยวสาวหม่องอันตั้งกล้องกันเด้อค่ะ นี่เด้อค่ะ เห็ดชนิดนี้แกงแซ่บ แกงมันอาจจะดำๆแน่ดอกค่ะ แต่ว่าเวลากินนี่มันหอม กลิ่นเห็ดถ่านนี่ค่ะ เห็ดถ่านนี่พี่น้อง ลักษณะเห็ดถ่าน เวลาเฮาอันบ่ายนี่ อีกจักหน่อยมันก็สิดำปือเลยค่ะ สมชื่อเห็ดถ่านอีหลีค่ะ กำลังเริ่มออกมั้งนี่ บ่มีคนเห็นเด้นี่ สาวหม่องเห็นคนเดียวเด้นี่ เห็ดถ่านนี่ เคลียร์อีกเบิ่งก่อนค่ะ โอ้ย ทางพุ้นก็มีค่ะ ดอกจูม โอ้ เดี๋ยว มันอยู่ใต้ดินค่ะ สาวหม่องก็เคลียร์หา แล้วทางพี้ค่ะ เคลียร์ไปเคลียร์มาก็อยู่ใต้ดิน มันดอกแปรๆนะคะ ดอกแปร ดอกน้อยๆ ดอกแปรติดดิน นี่ค่ะ ดูดอกก็มีแล้วแกงแซ่บนี่ อันนี้สองดอกค่ะ ตามมาสิ พี่ว่าป่าตรงข้ามหั้นเห็ดถ่านกระจอกได้หมู ป่าทางพุ้นนะ ป่าอันนั้นพุ้นนะ เนี่ยค่ะ น้องเห็นเห็ดน้ำหมากว่าซั่น เห็ดหน้าแดง นี่ค่ะ เห็ดหน้าแดงอีกดอกหนึ่ง เห็ดกอขาว เห็ดกอขาวค่ะ เห็ดหน้าแดงอีกค่ะ โอ้ ดอกนี่แตก เอาไปอยู่ดอกพี่น้อง เอาไปล้างใส่กันค่ะ นี่อีกดอกหนึ่ง ยังอีกสองดอกเด้อค่ะ คุณน่ะ ทั้งพี้ ทั้งพี้ค่ะ ฮอยเพิ่นอันนั้นไว้ เอ้ย ฮอยเพิ่นย่างสากพี่น้องนี่ เอาได้อยู่ค่ะ นี่ดอกจูมเด้อค่ะ ทั้งพี้อีกดอกหนึ่งค่ะ ดอกน้อยๆ ค่ะ อยู่ใต้ง่าไม้ โอ้ เกิดแป้นแป้นค่ะ เห็ดแปง เกิดแป้นคัก นี่ ดอกงามๆ เลยค่ะ นะ นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่ง อันนี้เห็ดเผิ้งหูลิงเด้อค่ะ แกงแซ่บคือกันพี่น้อง แกงหวานกึดๆ คือกันค่ะ ลักษณะเป็นแบบนี้เด้อค่ะ เห็ดเผิ้งหูลิง เพิ่นคือสิบ่เป็นอันที่ว่าอันหางเผิ้งเด้อค่ะ เพิ่นจะเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ บ้านสาวหม่องเอิ้นเห็ดเผิ้งหูลิงค่ะ อีกดอกหนึ่งดอกน้อยค่ะ นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่ง นี่ค่ะ เห็ดเผิ้งหูลิงค่ะ นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่ง เห็ดหน้าแดงน้อยค่ะ อันนี้จูมเพิ่นค่ะ โอ้ ดอกสุก็มี อันนี้ดอกน้อยๆ ค่ะ มาอีกดอกหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ โอ้ หาขาตั้งกล้องบ่เห็นค่ะ หมุนป่าเพกค่ะ นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่ง แล้วก็อีกดอกหนึ่งค่ะ อีกดอก อีกดอก นี่ อยู่ในอุ้มไม้พะนะค่ะ เห็ดดินค่ะ อุ้ย ยุงก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย ยุงคักยุงแน่ เห็ดดินหรือเห็ดแปงเด้อค่ะ บ้านสาวหม่องเอิ้นเห็ดแปง นี่ค่ะ เห็ดแปงดอกสีขาวๆ สีคือแปงนะพี่น้อง เห็ดหน้าแดงอีกดอกหนึ่ง นี่ค่ะ อยู่ในอันพุ่มไม้ค่ะ อีกดอกหนึ่งก็อยู่ทางพุ้นพี่น้อง โอ้ อยู่นำเหง้าต้นแตค่ะ โอ้ มดลิ้นพี่น้อง ย้านมดลิ้นตอด มดลิ้นหลายหลาย ออกมาก่อนค่ะ เห็นบ่หมัว เนี่ย อยู่โพนนี่ดอกพี่เคยได้อยู่ เห็ดอันถ่านน่ะ โอ้ เห็นดอกงามตัวนี้ เห็ดหน้าแดงดอกงามค่ะ ขายาวอยู่ โอ้ สองดอกตัวนี้ว่าแม่นดอกเดียว สองดอกขายาวๆ ค่ะ อุ้ย พี่น้อง บ่คิดบ่ฝันว่าจะได้ของดี เห็ดละโงกค่ะ ถึงจะดอกบ่ใหญ่แต่ว่าก็โอเคอยู่เด้อค่ะ แล้วเก็บภาพก่อนพี่น้อง โอ้ย นี่ล่ะ คือเกิดดอกเดียวเป็นเนาะ โอ้ นี่ค่ะ งามๆ เลยค่ะ นี่ค่ะ เห็ดถ่าน ปึ๊บ เกิดดอกเดียวติ ก็มีดอกเดียวค่ะ เห็นดอกเดียว เดี๋ยวจะเคลียร์หาอีกเบิ่งอยู่ค่ะ โอ้ เห็ดถ่านงามคือกันเด้ แกงแซ่บคือกันเด้ ลองเคลียร์เบิ่งก่อนค่ะ จังซี่ โอ้ นี่ได้อีกดอกหนึ่งค่ะ มีคู่อยู่ค่ะ ไกลๆ กันนี่ละ ดอกน้อยค่ะ สาวหม่องเคลียร์ไปแถวนี้ละ นี่หั่น โอ้ มีคู่อยู่พุ้นน่ะ สิออกเกิดอ้อมเหง้าอันนี้อยู่ค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ทันได้อันใหญ่ นี่ค่ะ แตกดินออกมาอยู่ค่ะ นั่นน่ะ ขาวๆ นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะปกไว้คืนอยู่ดอกพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้อันออกดีปานใด มันยังมีดอกน้อยอยู่ เสียเพิ่นกำลังสิเกิดค่ะ อุ้ย เห็ดกำลังสิออก เห็ดกำลังออกเลยนะค่ะ นี่ เพิ่งออกหุ่นใหม่ค่ะ อันนี้เห็ดถ่านค่ะ เห็ดถ่านกำลังออก เห็ดแซ่บที่คนบ่ค่อยอยากได้ค่ะ เพราะว่ามันแกงแล้วมันดำพี่น้อง แต่ว่าส่วนโตสาวหม่องเอาไปแกงแล้วมันแซ่บค่ะ มันหอมเป็นเอกลักษณ์เลยเห็ดถ่านเนี่ยค่ะ แซ่บ แซ่บอีหลีค่ะ เห็ดหน้าแดงค่ะ ถ้าเคลียร์หาก็เห็นอยู่เด้อค่ะ นี่ดอกจุ่มน้อยๆ เอาเป็นเสียซะ อีกฝั่งหนึ่งค่ะ อีกฝั่งหนึ่ง เอามาฝั่งที่ ใส่ละที่สาวหม่องแนมเห็นนี่นะคะ ฝั่งพุ้นก็อาจสิแม่นมั้ง เบิ่งก่อน โอ้ แม่นอีหลีค่ะ เห็นเป็นตูนๆ ไปใหม่ขึ้นมาค่ะ เห็ดหยัง โอ้ย มาเบิ่ง มาเบิ่งซอยกันเร็ว เบิ่งเร็ว เบิ่งเร็ว เห็ดไข่ โอ้ย เห็ดไข่หยังจะมาโพดโพอันยุ่มหนึ่งปะเนี่ย เน่าก็มีค่ะ เห็นบ่ ดอกเน่าค่ะ เพิ่นเริ่มอันยุบแล้วพี่น้อง จะเอาไปป่นเบิดเลยค่ะ เอาไปแกง <laughs> อุ้ย พี่ค่ะ โอ้ย ดอกน้อยหยังมาหลายแท้ฮึ บ่แม่นธรรมดาเด้อค่ะ เห็ดตะไคร้ด้วยนะพี่น้อง โอ้ นี่ โอ้ หลายคักหลายแน่ แม่นเห็ดอีหยังคุณนะ โอ้ย แม่นเห็ดไข่หรือเห็ดอีหยัง เห็ดไข่เด้อล่ะ โอ้ เอาก่อนพี่น้อง มันหลุดแล้ว คุณนะ อันนี้อันปกไว้อยู่ค่ะ เบิ่งซื่อๆ ดอก ปกไว้ มันน้อยอยู่ค่ะ โอ้ เห็ดไข่คักอีหลีคักแน่ คุณนะ เห็ดไข่เกิดเป็นยุ่มเป็นยุ่มอยู่ค่ะ เลือกเอาเฉพาะเอาได้เด้อพี่น้อง อันเอาไว้ข้างทางจั่งซี้ เพิ่นก็เขี่ยมุ่นคือเก่าค่ะ ถ้าเฮาจ่งไว้ก็เพิ่นก็เขี่ยมุ่นแหลกเบิดคือเก่า สาวหม่องก็ต้องเอาคือเก่าค่ะ ดอกส่ำนี้กำลังแกงแซ่บ เพราะว่าป่ามันก็บ่แม่นป่าใหญ่เนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นหาเบิดมื้อเบิดคืนค่ะ แถมมาไต่อีกเด้ ก็บ่เหลือไว้ให้กินค่ะ ป่าก็บ่ค่อยใหญ่นี่ แต่ส่ำนี้กำลังพอดีเลยค่ะ แกงแซ่บอยู่ค่ะ เห็ดตะไคร้มันแกงหอมตั๊วพี่น้อง คันเอาไปป่นคือป่นบ่ได้ดอกค่ะ ต้องเอาไปแกงเอา เกิดเป็นเงาเลยค่ะ ดอกน้อยๆ ส่ำนี้ แกงแซ่บค่ะ พี่น้องก็อย่าด่ามาเด้อค่ะ เพราะว่าอยู่ข้างถนนน่ะเพิ่นเขี่ยมุ่น วันนี้เพิ่นก็สลายไปคือเก่าค่ะ สาวหม่องเอาไปแกงกิน นี่ค่ะ ดอกส่ำนี้พี่น้อง เห็ดเผิ้งขมดอกหนึ่งค่ะ โอ้ เห็ดกอแดงน้อยค่ะ เห็ดหน้าแดงอีกดอกหนึ่งค่ะ เห็ดหน้าแดงเป็นยุ่มเป็นยุ่มอยู่ค่ะ ปลูกดอกน้อยไว้ก็ เกิดอยู่ในอันเงาอันต้นหญ้าบาดมือดีๆ นะคะ หญ้าอันนี้บาดมือดีๆ เด้อพี่น้อง เงาหญ้านี่ ดอกแข็งดีอยู่ค่ะ เห็ดหน้าแดง อยู่ในเงาหญ้าเก่าแล้วพี่น้อง สาวหม่องเคลียร์บ่เห็น กำลังเคลียร์เห็นไหมค่ะ นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่งอยู่ตรงนี้ อยู่ใต้ใบไม้ค่ะ มีอีกไหม โอ้ หญ้านี่ของมือดีๆ ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยว เก็บก้อนดอกหนึ่งนี่ โอ้ นี่ค่ะ อีกดอก โอ้ย อีกดอกหนึ่งว่าซั่นพี่น้อง ตั้งหลายดอก ให้เบิ่งค่ะ ไกลๆ กันค่ะ ที่นี่ นี่ ดอกสูก็มีค่ะ ดอกสูดอกหนึ่ง ได้แค่สองดอก นี่ ดอกนี้สู ปลูกไว้ก่อนค่ะ โอ้ย หลุดมือ น้องสาวหม่องว่าเห็นเห็ดหน้าแดงว่าซั่น จักดอกวะนี่ เดี๋ยวไปเก็บกับน้องก่อนค่ะ อุ้ย ทางย่างผ่านก็เห็นอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวเด้อ นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่ง ดอกจูมค่ะ ดอกจูมกำลังงามเลย นี่ค่ะ กล้องก็บ่อยากโฟกัสปานใดพี่น้อง นี่ค่ะ ดอกงาม นี่ค่ะ ดอกงามดีอยู่ค่ะ ดอกใหญ่เติบพุ้นนะคะ ดอกเบลอเลยค่ะ นี่หลายดอกเติบอยู่ค่ะพุ้นน่ะ ดูนะ นี่นะ
โอ้ย
โอ้ย นี่ค่ะ นี่จูม พุ้น พุ้นนี่ค่ะ พุ้นนะ โอ้ อันนี้กำลังเริ่มใหญ่ค่ะ พุ้นนะ เห็ดหน้าแดง หลายเติบอยู่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ นี่ นี่ค่ะ นี่ดอกนี่ มานี่ค่ะ พุ้น ทั้งพุ้นก็มีค่ะ พี่ พี่ นี่ค่ะ เอา เก็บดอกนี่ไปก่อนมา นี่ค่ะ เก็บดอกนี้ก่อนพี่น้อง ชึบ ดอกอยู่ใน เดมือเข้าไปเลยค่ะ อยู่ในอุ้มไม้ค่ะ เอาดอกจูมดอกนี้ก่อนค่ะ ดอกจูมที่แกงแซ่บเด้ นี่ นี่ค่ะ บางเทื่อออกหลายก็เก็บจนหลงคือกันเด้อพี่น้อง เก็บจนวินคือกันเด้อค่ะ เห็ดหน้าแดงน้อยเนี่ยค่ะ นี่ ค่ะ ฝั่งนี้อีก
เสียเต็มเลย มันเต็ม
เสียเพิ่นก็หลายเด้อค่ะ เสียกำลังออกเซลลง เห็ดน้ำหมากน้อยค่ะ เห็ดหน้าแดงอีกค่ะ ขาวยาวโกโดอยู่พี่น้อง หอยแมงกินค่ะ พุ้นนะ เห็ดเผิ้งดำค่ะ เห็ดน้ำหมากค่ะ เห็ดน้ำหมากน้อย สาวหม่องจะเปรียบเทียบเห็ดน้ำหมากให้เบิ่งเด้อค่ะ นี่เป็นเห็ดน้ำหมากโบราณแต่เก่าอีหลีเลยนะคะ นี่เห็ดน้ำหมากโบราณแต่เก่า มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์เด้อค่ะ เดี๋ยวบัดนี้จะเปรียบเทียบกับเห็ดหน้าแดงเบิ่งเด้อพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ เห็ดหน้าแดงค่ะ จะเป็นประมาณนี้ ลักษณะสิต่างกันแน่อยู่ค่ะ เห็ดน้ำหมากจะออกสีแบบออกม่วงๆ เข้มกว่า แต่ว่าเห็ดหน้าแดงก็สิเป็นประมาณนี้ละค่ะ นี่ กีบด้านล่าง สิให้เบิ่งค่ะ ขาเห็ดน้ำหมากแต่เก่ามันจะเป็นสีแดงๆ แบบนี้เด้อค่ะ แต่ว่าขาเห็ดหน้าแดงก็เป็นสีขาวค่ะ ต่างกันค่ะ อันนี้บ่ค่อยหอมปานใดเห็ดหน้าแดง แต่ว่าเห็ดน้ำหมากนี่หอมค่ะ แกงแต่เพิ่นนี่หอมเป็นเอกลักษณ์เลยค่ะ น้ำแดงเป้งนี่หอมหอมค่ะนี่ หอมคัก น้องสาวหม่องว่าเห็นเห็ดอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวเฮาย่างเข้าไปในป่าก่อน ป่ายูคาค่ะ เลาะหาเห็ดเผิ้งขมป่ายูคาอยู่ข้างป่าเนี่ยพี่น้องนี่ อันนี้ป่าเห็ด อันนี้เป็นป่ายูคาเด้อค่ะ ป่ายูคาก็บ่ค่อยฮกปานใดดอก โอ้ เดี๋ยวของเคลียร์อยู่ค่ะ เห็ดหยังหมู ไหน โอ้ย เกิดเป็นเงาอยู่ค่ะ เห็ดเผิ้งขม กำลังเริ่มออกค่ะ นี่ เห็ดเผิ้งขมกำลังเริ่มออกตัวนี้ นี่กำลังเริ่มออกค่ะ เห็นบ่ สีม่วงๆ เนี่ยพี่น้อง นี่ นี่ อยู่หม่องนี้ค่ะ กำลังเริ่มออกใหม่ เห็ดเผิ้งขม เอาไปแกงใส่เห็ดป่ารวมนี่ก็ขมอำลำ แซ่บดีเด้อค่ะ แต่ผู้ลางคนก็ว่าบ่มัก มันขมโพดว่าซั่น แต่สาวหม่องก็กินได้อยู่ค่ะ เห็ดเผิ้งขมก็ขายาวอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ดอกกำลังพอดีค่ะ พอดีคำเลย ดอกสองดอกค่ะ จูม เห็ดกำลังสิเริ่มออกใหม่ อุ้ย หมวกเพิ่นหล่น เห็ดเผิ้งขมค่ะ อันนี้ก็ดอกใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง เกิดกับต้นหญ้าคาค่ะ ป่ายูคาแล้วมีหญ้าคานำ นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่ง ดอกสีม่วงงามๆ เลยค่ะ สีม่วง พุ้นนะ อีกดอกหนึ่ง สีม่วงคือกันค่ะ ดอกกำลังพอดีคำ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ ล้ม เพิ่นล้มก่อนแล้วค่ะนี่ ดอกน้อยโพดพี่น้อง สุแล้วค่ะ เห็ดที่ยังเกิดข้างทางค่ะ โอ้ เห็ดถ่าน เห็ดถ่านเกิดข้างทางค่ะ เห็ดแป้งค่ะ นี่ เห็ดแป้งดอกขาวๆ งามๆ เลยค่ะ เห็ดหน้าแดงค่ะ ย่างมาว่างหันเป็นใบไม้ตูนๆ ขึ้น แม่นเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็ได้เคิ่งตานี่ละพี่น้อง พอแกงหนึ่งนี่ละค่ะ เห็ดกำลังเริ่มออกเด้อค่ะ อันหมู่วายก็วาย หมู่ออกก็ออกเนาะค่ะ เห็ดเผิ้งขมกำลังออกใหม่ แล้วก็เห็ดหน้าแดงค่ะ เห็ดแปงหรือว่าเห็ดดิน เห็ดละโงกได้ดอกเดียวค่ะพี่น้อง ดีใจหลาย บ่คิดว่าสิพ้อเห็ดละโงกอีกเนาะ สาวหม่องก็มาหาสวยๆ ค่ะ ประมาณโมงครึ่งแล้วพี่น้อง โมงครึ่งกว่าๆ แล้วเนาะ ค่อยขับรถออกมากับน้องเนาะ มากันสองคนเด้อค่ะ คลิปนี้ก็พอได้แกงอยู่ดอกพี่น้อง ได้เคิ่งตา เดี๋ยวคลิปหน้าสาวหม่องสิเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอิหยังก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจแหน่เด้อค่ะ มื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ค่ะ เอาไปแกงกินเที่ยงแซ่บๆ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกการรับชมทุกการติดตามเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์ให้สาวหม่องนำแหน่เด้อ คลิปนี้สาวหม่องขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ พู้นน่ะ